นี่ครับ
เอาเชิญเลยครับ ทำไมต้องใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะครับ
เพราะสุขภาพครับ
โอ้สุขภาพที่ดีขึ้น
สุขภาพ ครับผม
ไม่ใช่สุขภาพที่แย่ลงนะผู้ชมครับ
ครับดีขึ้นครับดีขึ้นครับดีขึ้นครับ
<laughs> ดีขึ้น แล้วเครื่องเคียงเตรียมอะไรบ้างครับนั่น
อ่ามีอ่าแครอทหอมหัวใหญ่อ่าแล้วก็ต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายครับ
ครับผม
อันนี้ไข่กับอ่าพริกเผาครับ
ไข่กับพริกเผา
ครับผม
ทำไมต้องใส่ครับ
อ่าเพื่อสีที่สวยงามแล้วก็
รสชาติที่ดีขึ้น
รสชาติที่ดีขึ้นครับเข้มข้นครับ
อ๋อ มีไข่กับพริกเผานะผู้ชมครับ อันนี้เป็นสูตรทางร้านเลย
ครับผม
แล้วเราต้องใส่ผงกะหรี่ไหมครับนี่หรือว่าไง
ใส่ครับใส่ครับใส่ทีหลังครับ
ใส่ขั้นตอนสุดท้าย
ครับผม
อืม
ซอสพิเศษ
ซอสพิเศษ
ครับซอส
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
ซอสพิเศษของทางร้านครับ
อ๋อ
เพื่อความรวดเร็วครับ
เป็นซอสที่ทำไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
อ๋อฮะ เมื่อก่อนอยู่ร้านนะที่ไหนครับ
อ่ากรุงเทพครับกรุงเทพ
ทำร้านอาหาร
ครับร้านอาหารกรุงเทพ เป็นน้ำซุปนะครับ
น้ำซุปใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้ หน้าตาน่าทานเลยนะ เราจะรู้ได้ไงว่าปลาหมึกสุกครับนี่
สุกแล้วครับหมึกสุกเร็วมากเลยครับสุกพวกเครื่องทะเลนี่สุกเร็วครับ
อ๋อ ครับผม
อันนี้คือผงกะหรี่นะครับ
ผงกะหรี่เลย
เลยเลยครับ
อ๋อ รสชาติของผงกะหรี่นี่มันจะมีความรู้สึกไงบ้างครับ เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ย มันทำให้อาหารเป็นไง
มัน มันจะหอมครับ
หอม
ครับหอมหอม หอมถึงเครื่องเทศครับ
ครับผม
อันนี้น้ำตาลเนาะ
อันนี้คือน้ำตาล
น้ำตาลครับตัดหวานนิดนึง
อืม
ถ้ามัน
ใส่ได้แล้วเนาะ
ครับ
ครับผม
แห้งแห้งไปก็ใส่เติมน้ำนิดนึงครับ
คือผงกะหรี่ที่น่าทานเนี่ย มันจะต้องเป็นน้ำหรือเป็นแห้งๆครับหรือว่าไง
ออกฉ่ำๆครับ
อืม เยิ้มๆ
ครับผมใช่ครับ โอเคเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอครับ
ครับผม
เท่าไหร่ครับนี่ ราคาเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้แปดสิบบาทครับ
แปดสิบบาท
ครับผม
อืม
อันนี้แปดสิบบาทเนาะ
เรียบร้อยนะผู้ชมครับ เชฟอ้วนของเรานะครับ ชื่อแกก็วันนี้ครับเชฟอ้วน